เห็นไหมครับพี่น้องเช้านี้เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันนะครับ ดูในพระธรรมกิจการนะครับบทที่สามครับ กิจการบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบนะครับกิจการบทที่สามข้อที่หนึ่งข้อที่สิบบอกว่าฝ่ายเปโตรกับยอห์นกำลังขึ้นไปจะเข้าบริเวณพระวิหาร ในเวลาอธิษฐานเป็นเวลาบ่ายสามโมง มีคนหนึ่งเป็นง่อยตั้งแต่คลอดออกออกมาทุกวัน คน คอยหามคนเคยหามเขามาวางไว้ริมประตูพระวิหารซึ่ง มีชื่อว่าประตูงามเพื่อให้ขอทานจากคนที่เข้าไปในพระวิหารคนนั้นพอเห็นเปโตรกับยอห์นจะเข้าไปในพระวิหารก็ขอทานฝ่ายเปโตรกับยอห์นเพ่งดูเขา บอกว่าจงดูเราเถิด ขอทานนั้นได้คอมเมนต์ดูคิดว่าจะได้อะไรจากท่านเปโตรกล่าวว่าเงินและทองเราไม่มีแต่ที่เรามีอยู่เราจะให้ท่านคือในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตจงเดินเถิดและเปโตรจับมือขวาของเขาก็ยุงขึ้นและในทันใดนั้นเท้าและข้อเท้าของเขาก็มีกำลังเขาจึงกระโดด ยืนขึ้น และเดินเข้าไปในพระวิหารด้วยกันกับเปโตรยอห์นเดินเดินเต้นโลดสรรเสริญพระเจ้าไป คนทั้งปวงเห็นเขา เดินและสรรเสริญพระเจ้าจึงรู้ว่าเป็นคนนั้นซึ่งนั่งขอทานอยู่ที่ประตูงามแห่งพระวิหารเขาจึงพากันมีความประหลาดและอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแก่คนนั้น สรรเสริญพระเจ้าสำหรับ ความจริงของพระองค์ในเช้านี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรเหนือท่ามกลางพระวจนะของพระองค์ที่จะนำมาสู่เมล็ด มาสู่หัวใจของเรามาสู่ดินของเราเพื่อให้เติบโตในความเชื่อเติบโตในการไว้วางใจเติบโตในการที่เราเองจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าที่จะสั่งในพระนาม ของพระเยซูขออวยพระพรอยู่ท่ามกลางเราและพระวิญญาณจะเคลื่อนไหวอยู่กับเราในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับเช้านี้ผมจะมีโอกาสหนุนน้ำใจพี่น้องในหัวข้อ ในนามในพระนามพระเยซูคริสต์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับในพระนามพระเยซู นะครับแปลว่า โดยฤทธิ์อำนาจของพระเยซู โดยฤทธิ์อำนาจของพระเยซูในการลงท้ายในการสั่งในนามตรงนี้ก็แปลว่าโดยฤทธิ์อำนาจของพระเยซูนะครับนี่คือบทที่สามใช่ไหมครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับยอห์นก่อนหน้าที่ยอห์นกับเปโตรจะมาถึงใน วิหารเนี่ยตรงนี้เนี่ย บทที่สองอ่ะ พระเยซูเนี่ยได้ประทานพระวิญญาณแก่เหล่าสาวก มาก่อนหน้านั้น นะมาก่อนหน้าที่เขาจะสั่งก่อนหน้าที่เขาจะมีความมั่นใจ และสั่งให้คนง่อยลุกขึ้นและเดินและหายดี เขาได้รับ พระวิญญาณบริสุทธิ์สาวกทุกคนได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ พวกเขากลายเป็นคนใหม่นะเปโตรเองก็เช่นเดียวกัน ได้ประกาศเรื่องราวของพระเยซูอย่างกล้าหาญ และคนเชื่อเป็นพันๆคนได้ยินเรื่องราวของพระเยซู และที่สำคัญเหล่าสาวก เมื่อรับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วตื่นเต้นกับพระองค์แล้วมีประสบการณ์กับพระองค์แล้วก็ได้ทุ่มเทอุทิศตัวศึกษาและให้ชีวิตของเขา ในการที่จะปักปากประกาศไปสู่คนมากมายแล้วก็แบ่งปันสิ่งของมอบเงินมอบทองต่างๆให้กับผู้ขัดสน พี่น้องครับตามหลักศาสนายิวในการให้ทานแก่คนยากจนเนี่ยก็เป็นการกระทำที่น่าสรรเสริญ ก็เป็นการกระทำที่น่าสรรเสริญ นะครับซึ่งในตอนนี้บทที่สามเนี่ยเปโตรกับยอห์นที่กำลังจะเดินเข้าไปใช่ไหมครับในวิหารเพื่อไปทำไมครับเพื่อไปอธิษฐาน เพื่อไปอธิษฐานพี่น้องครับชาวยิวอธิษฐานกันเนี่ยสามเวลานะครับสามเวลา สามเวลานะครับก็คือเวลาเช้าในตอนเก้าโมง นะครับเก้าโมงเช้าเนี่ยเขาจะเข้าไปไปไปพระวิหารแล้วไปอธิษฐานกัน เวลาบ่ายเนี่ยประมาณบ่ายสามครับ ตอนนี้เป็นตอนที่บ่ายสามที่ เปโตรกับยอห์นที่จะไปอธิษฐาน ก็เป็นตอนเวลาอธิษฐานตอนบ่ายสามแล้วก็ตอนเวลาตะวันตกดิน จะไปอธิษฐาน ชาวยิวและต่างชาติที่มีความเคร่งครัดและยำเกรงพระเจ้ามักจะอธิษฐานกับพระเจ้าในสามเวลานี้ นะกำลังคิดเล่นว่าเราก็อธิษฐานสามเวลาเหมือนกันใช่ไหมครับ ก่อนอาหารเช้าก่อนอาหารเที่ยงก่อนอาหารเย็นนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับที่เราจะอธิษฐานขอบคุณและโมทนาพระเจ้า ผมขอยกตัวอย่าง สิ่งลูกสาวลูกชายผมแล้วกันนะครับ เขายังเล็กอยู่นะครับแล้วเขาก็เวลาอธิษฐานก่อนอาหารเนี่ยเขาก็จะ ในนามพระเยซูเอเมน หลายครั้งเขาจะรีบอธิษฐานมากขอบคุณพระเยซูสำหรับอาหารมื้อนี้นะพระเยซูเอเมนนี่ครับผมอ๋อนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ววันหนึ่งผมก็เลยมีโอกาสได้ ได้สอนเขาหนุนน้ำใจเขาว่า ทำไมเราถึงต้องอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารด้วย ผมก็ได้บอกเขาว่าสิ่งแรกเนี่ยคือให้เราขอบคุณที่เรามีเรามีกิน เราแล้วเราก็กินได้ เรายังมีร่างกายที่กินได้บางคนกินไม่ได้ต้องกินผ่านทางสายยางเรายังมีมีอาหารกินนะลูก เราควรต้องขอบคุณพระเจ้าให้มากๆผ่านสิ่งที่พระเจ้าอาจจะอวยพรสิ่งที่ผ่านพ่อผ่านแม่ผ่านคนนู้นคนนี้ที่ดูแลหนู ที่สำคัญต้องขอบคุณพระเจ้าให้มากๆที่เราได้มีอาหารกิน เราไม่อด สิ่งที่สองนะลูก คือเราได้รับสิทธิพิเศษมากๆที่ เราขอพระเจ้าว่าเนี่ยพระเจ้าเข้ามาชำระอาหารด้วย เราไม่รู้เลยว่าอาหารเนี่ย มันมีสิ่งใดบ้างอาจจะทำให้เราท้องเสียได้หรือไม่สบายได้ แต่เรามีพระเจ้าที่จะช่วยเรา อวยพรให้อาหารมื้อนี้จะสะอาดและก็บริสุทธิ์ที่เราเองจะรับประทานไปได้ด้วย การที่เราเองจะอิ่มและอร่อยแล้วก็ปลอดภัยด้วยนี่เรามีพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่มากๆฉะนั้นขอให้ก่อนกินอาหาร ให้เห็นความสำคัญนี้และอธิษฐานด้วยความตั้งใจจริงๆนะลูก ก็เลยมีโอกาสได้สอนเขา ว่าการอธิษฐานเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องกินเรื่องเล็กเรื่องน้อยหรือเรื่องใหญ่ แต่มันอยู่ที่ว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องการอธิษฐาน คนยิวก็เช่นเดียวกันครับพี่น้องครับที่ ทุกคนไม่ใช่ทุกคนคนยิวที่เคร่งครัดชาวต่างชาติที่เคร่งครัดเขาก็ ไปแสวงหาพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าสามเวลา และอธิษฐานอย่างจริงจังแล้วกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มอธิษฐานอย่างจริงจังด้วยนะผมก็จะเห็นกลุ่มนี้เวลาใครมีความเจ็บป่วยใครมีสิ่งใดก็จะโยนเข้ามาในกลุ่มนี้บอกปัญหาในกลุ่มนี้พี่น้องสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ได้รับพระพรมากๆผมเองเคยรับพระพรผ่านกลุ่มนี้ที่อธิษฐานเผื่อครอบครัวผมเองอธิษฐานเผื่อแม่ใหญ่ผมตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่อธิษฐานเผื่อตาอธิษฐานเผื่อสิ่งต่างๆก็เห็นการอวยพรเลยนะครับเห็นการอวยพรจริงๆที่เกิดขึ้นขอบคุณพระเจ้าแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่นี้ก็จะเห็นการอวยพรไปสู่คนเป็นพระพรไปสู่คนมากมายแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็เป็นที่หนุนน้ำใจและพระเจ้าทรงสำแดงความยิ่งใหญ่ผ่านคำร้องทูลที่เรามีต่อพระเจ้าของเรานะครับเอเมนครับและในตอนนี้นะครับเปโตรกับยอห์นเนี่ย ก็จะเข้าไปในวิหารก็ไปเจอคนนี้นี่แหละครับเป็นคนง่อยตั้งแต่เกิดตั้งแต่คลอดมา ก็นั่งขอทานอยู่ และเรื่องราวการอัศจรรย์ของพระเจ้าก็เกิดขึ้นอยู่เหนือทางเข้าพระวิหารนี้ นะครับพี่น้องครับในฐานะที่วันนี้เราเป็นผู้เชื่อ เราเชื่อวางใจพระเยซูเราเป็นสาวกของพระเยซู เราเป็นคนที่รับใช้พระเยซู เราเป็นคนที่เชื่อพระเยซูไม่ว่าท่านจะเชื่อกี่เดือนกี่ปีกี่วัน อยู่ในสารภาพไหนต่างๆก็ตามท่านคือผู้เชื่อพระเยซูท่านกล่าวนามของพระเยซูได้ วันนี้ เมื่อเรารู้ถึงฤทธิ์อำนาจของพระเยซูผ่านพระนามพระเยซูแล้วเราดำเนินชีวิต โดยฤทธิ์เดชโดยฤทธิ์อำนาจในพระนามของพระเยซูหรือไม่ ผมมีสามสิ่งจากพระวจนะตอนนี้จากพระธรรมตอนนี้นะครับในกิจการบทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบนี้ ว่าถ้าวันนี้เราดำเนินชีวิตโดยพระนามของพระเยซูโดยฤทธิ์เดชของพระเยซูเนี่ยจะเกิดผลสามประการครับ ผลแรกครับก็คือ เมื่อเมื่อเราดำเนินชีวิตในนามพระเยซูก็จะเกิดสิ่งนี้ครับ จะได้รับสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่ขอครับ พี่น้องครับข้อหนึ่งก็คือ จะได้รับสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่ขอพี่น้องครับเมื่อขอทานมาถึงเนี่ยเขาก็ขอทานเขาก็คาดหวังแค่อะไรครับเงินทองสิ่งของที่จะได้รับแต่เมื่อเปโตรกับยอห์นได้เพ่งดูเขาและก็บอกเขาว่าบอก บอกคนง่อยว่าจงคอมเมนต์ดูเราเถิด จงคอมเมนต์ดูเราแล้ว เพ่งดูสาวก เป็นสิ่งที่ผมมั่นใจว่าพระวิญญาณกำลังทำงานกับเปโตรกับยอห์นที่จะไม่เดินผ่านไปเฉยๆ และพระวิญญาณก็เคลื่อนให้เปโตรนั้น ได้พูดกับคนง่อย เงินและทองเราไม่มีแต่สิ่งที่เรามีอยู่ที่จะให้ท่านให้ท่านนั้น คือในพระนามแห่งพระเยซูชาวนาซาเรตจงเดินเถิด แล้วเปโตรก็จับมือขวาเขาพยุงขึ้น เขาก็ทันใด ทันใดนั้นข้อเท้าและเท้าเขาก็มีกำลังเขาก็กระโดดนะพี่น้องจำนะครับ กระโดดขึ้นนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่อยๆลุกนะครับพี่น้องคนที่ไม่เคยเดินมา ขาเปี้ยขาไม่ตั้งแต่คลอด กระโดดขึ้น มันเป็นอัศจรรย์เกิดขึ้นในครั้งนี้ สิ่งที่ขอทานเนี่ยเขาคาดหวัง แค่สิ่งที่เป็นปกติ เรื่องพื้นฐานทั่วไปแต่สิ่งที่เปโตรให้มากกว่าที่สิ่งที่เขาขอ นั่นคือการให้การรักษา โดยพระนามพระเยซูการช่วยเหลือเขาให้เขาหายเป็นปกติเดินได้ เดินได้เงินและทองเราไม่มี แต่ที่เรามีอยู่เราจะให้ท่าน นั่นคือให้พระนามแห่งพระเยซูจงหายและจงเดินเถิดพี่น้องครับเงินและทองมันหมดลงไปได้ เราให้ทุกคนมีวันมีวันหมดลงไปได้ของนี่มีวันหมดไปได้แต่ในพระนามพระเยซูที่เรามีนี้ ไม่มีวันหมดเอเมนไหมพี่น้องครับเราสามารถให้กับทุกคนได้เราสามารถที่จะให้คนได้พบความจริงนี้ได้ผ่านสิ่งนี้ และเราเองก็จะทำสิ่งนี้ด้วยวันนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือ เราควรที่จะต้องมอบพระนามพระเยซูในการที่จะให้ฤทธิ์เดชของพระเจ้าไปแตะต้องรักษาคนแม้ว่าตัวเราเองด้วยก็ตามนะเราต้องสั่งในพระนามพระเยซูเราต้องสั่งในสิ่งนี้เมื่อเราเจ็บป่วยไม่ว่าจะเห็นหรือยังไม่เห็นเราก็ต้องเชื่อวางใจในพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้ามีแผนการดีเพราะว่าพระเจ้ามีสิ่งดีเอาไว้เสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น วันนี้แม้ตัวเราเองก็ตามพี่น้องครับบ่อยครั้งพระเจ้าก็จะช่วยแก้ไขปัญหาเรา เมื่อต้องเจอเราต้องเจอกับปัญหาจะปัญหาเล็กจะปัญหาน้อยจะปัญหาใหญ่ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นต่างๆนี้ เมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้าพระเจ้าอาจจะพูดกับเราก็ได้ครับว่า เรามีสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่เจ้าจะขออีก ฉะนั้นจงทูลเราจงวางใจในเรา เราเองจะต้องวางใจในพระเจ้า จอห์นก็ยังได้บอกว่าถ้าท่านเชื่อท่านจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พี่น้องวันนี้พระเจ้าประทานสิ่งที่ ดีที่สุดให้กับเราเสมอเอเมนไหมครับพี่น้องครับ เอเมนข้อที่สองนะครับ เมื่อเราดำเนินชีวิตในพระนามของพระเยซูเนี่ยในฤทธิ์เดชของพระเยซูก็จะเกิดสิ่งใดขึ้นเมื่อเราให้พระนามพระเยซูคริสต์ออกไปเนี่ยจะได้รับชีวิตใหม่ ทั้งกายและจิตวิญญาณ จะได้รับชีวิตใหม่ทั้งกายและจิตเกิดการเกิดใหม่นั่นเองพี่น้องการเกิดใหม่เปโตรเนี่ยก็จับมือเขาใช่ไหมพยุงของเขาลุกขึ้น ทันใดนั้นข้อเท้าเท้าเขาก็มีกำลังขึ้นข้อแปดบอกว่าเขาจึงกระโดดขึ้นยืนและเดินเข้าไปในพระวิหารด้วยกันกับเปโตรด้วยกันกับยอห์นเดินเต้นโลดสรรเสริญพระเจ้า คนทั้งปวงเห็นเขาเดินก็สรรเสริญพระเจ้าพี่น้องครับสิ่งนี้ทำให้เขามีชีวิตใหม่ มีชีวิตใหม่ของเขาคืออย่างไรคนที่ไม่เคยเดินมาก่อนคนที่ไม่เคย เดินได้มาก่อนกลับเดินได้นี่คือชีวิตใหม่ของคนหนึ่งคนเลยนะครับ พี่น้องครับมันมีคลิปวิดีโออันหนึ่งที่ผมที่ดูไปก็เป็น คุณอ่าคุณพ่อท่านหนึ่งที่ก็วัย สูงอายุแล้วนะครับ คุณพ่อท่านนี้ได้ ของขวัญนะครับลูกๆก็จัดงาน งานวันเกิดให้และก็ได้มอบของขวัญ แล้วคุณพ่อคนนี้ก็แกะของขวัญดูนะก็ได้เห็นแว่นตาชิ้นหนึ่ง เขาก็งงว่ามันคือแว่นตาอะไรมันดูธรรมดาธรรมดามากๆแล้วลูกๆก็เลยบอกว่าคุณพ่อลองใส่ดูไหมครับ ทีนี้พอพ่อคนนี้ก็เลย ใส่แว่นเขาอยู่หลังบ้านใช่ไหมครับ ใส่แว่น พอเขาใส่แว่นตาเขาก็ไม่พูดอะไรเลย แล้วก็ทำหน้าตาที่ตกใจมากๆ และสักพักหนึ่งครับ คุณพ่อคนนี้เนี่ย ก็ได้ ก้มหน้าลงแล้วก็ร้องไห้ ร้องไห้ และลูกแต่ละคนก็ร่วมกันเข้ามากอด พี่น้องครับแว่นแว่นตานี้คือแว่นอะไรรู้ไหมครับ แว่นสำหรับคนตาบอดสีครับพี่น้อง แว่นตานี้สำหรับคนที่ตาบอดสีคนที่ไม่เคยเห็นสีสันคนที่เห็นทุกอย่างเป็นขาวดำแต่เมื่อวันหนึ่งเขาได้ใส่แว่นนี้เขาได้เห็นความงดงามของ ต้นไม้ สีของดอกไม้ สีของท้องฟ้าสีของดวงอาทิตย์แสงดวงอาทิตย์สวยมากๆเขาก็รู้สึกตื่นเต้นและเขาก็รู้สึกร้องไห้ออกมาด้วยความปลาบปลื้มใจพี่น้องนั่นคือชีวิตใหม่ของคนหนึ่งคนที่ฝ่ายกายภาพของเขา พี่น้องการที่คนคนหนึ่งเขาทำอะไรไม่ได้มาตั้งนานแต่วันนึงเขาทำสิ่งนั้นได้แล้วมันจะมีความสุขกับเขามากๆแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นพระพรของพระเจ้า เป็นเหมือนกับสิ่งที่เป็นพระพรในฝ่ายกายภาพฝ่ายโลกนี้ แต่หัวใจและความปรารถนาของพระเยซู ผ่านสาวกเนี่ย คือ ได้รับชีวิตใหม่ในฝ่ายวิญญาณ ได้รับชีวิตใหม่ในฝ่ายวิญญาณ เขาเมื่อเขาหายพี่น้องครับสิ่งที่คนง่อยนี้ทำคือเดินไปกับเปโตรกับยอห์นและเดินเข้าไปในพระวิหารเต้นโลดสรรและเสริญพระเจ้า เขาได้รู้จักพระเจ้าเขาได้ไปมอบคำเสริญเขาได้ไปให้กับพระเจ้าเขาได้ไปให้ชีวิตของเขากับพระองค์ นะโรมบทที่สิบข้อที่สิบสองถึงข้อที่สิบสามบอกว่า เพราะว่ายิว เพราะว่าพวกยิว และพวกต่างชาตินั้นไม่ทรงถือว่าต่างกัน ด้วยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคนทั้งปวงและทรงโปรดอย่างบริบูรณ์แก่คนทั้งปวงที่ทูลขอต่อพระองค์ เพราะว่าข้อข้อที่ข้อที่สิบสามบอกว่าเพราะว่าผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอด พี่น้องครับ ได้รับชีวิตใหม่ฝ่ายวิญญาณ สิ่งที่สำคัญก็คือ ได้รับความรอดผ่านทางพระเยซูคริสต์ด้วย สิ่งนี้เมื่อเราได้มอบพระนามพระเยซูและคุณได้เปิดใจรับเอาพระนามพระเยซูเขาจะไม่ใช่เพียงแค่ได้สิ่งที่ มากกว่าสิ่งที่เขาจะขอแต่เขาจะได้ชีวิตใหม่ด้วยเอเมนไหมครับและสิ่งที่สามก็คือ ผลของการได้ให้พระนามพระเยซูนี้ก็คือจะเกิดการอัศจรรย์เกิดขึ้น จะเกิดการอัศจรรย์เกิดขึ้นในข้อสิบว่าโอ้ หลายคนก็ได้มองเห็นใช่ไหมครับว่าคนง่อยคนนี้คือคนที่นั่งขอทานที่ประตูวิหารเนี่ย เขาก็จึงพากันประหลาด และ อัศจรรย์ใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พี่น้องครับการอัศจรรย์เกิดขึ้นได้ในพระนามพระเยซูเอเมนไหมครับ พี่น้องครับเอเมนไหมครับ <laughs> ผมเชื่อว่าพี่น้องเอเมนนะครับ เกิดขึ้นได้ไม่ใช่ด้วยชื่อของเราไม่ใช่ด้วยตัวเราไม่ใช่ด้วยความรู้ความเข้าใจของเราแต่ด้วยพระนามพระเยซู พระนามพระเยซูเป็นไปได้ และจุดประสงค์ของการอัศจรรย์จุดประสงค์ของหมายสำคัญที่พระเยซูได้มอบให้กับสาวกนั้น ไม่ว่าจะเกิดกับใครจะเกิดที่ไหนเพื่อนำให้คนมาถึงพระเยซูเพื่อนำให้คนได้มาพบพระเยซู พี่น้องครับเป็นเหมือนกับปลายทางเป็นเหมือนกับการอัศจรรย์เป็นเหมือนกับ ป้ายชี้ทางให้มาถึงพระเยซูที่เป็นจุดหมายปลายทาง ว่า สิ่งที่จะได้รับในโลกนี้ไม่ใช่เพียง แค่เท่านั้น ไม่ใช่เพียงแค่ช่วยเหลือให้พ้นจากปัญหาไม่ใช่เพียงแค่ช่วยเหลือให้พ้นจากความบาปไม่ใช่เพียงแค่ให้ช่วยเหลือพ้นจากความทุกข์อกทุกข์ใจความตึงเครียดในชีวิต แต่มากกว่านั้นก็คือ จะนำไปสู่ความรอดและพระคุณในชีวิตการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนี้ จะเป็นผล ไม่ใช่เพียงแค่เกิดกับตัวเราพี่น้องครับ เมื่อการอัศจรรย์เกิดขึ้นเราเองได้เห็นการอัศจรรย์ เราเองคนมากมายคนรอบตัวคนข้างๆใช่ไหมครับคน ที่นั่นก็ประหลาดใจกัน คนที่เข้าไปพระวิหารก็ประหลาดใจกัน เหมือนกันครับคนที่เขาก็จะประหลาดใจที่เห็นชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปเห็นชีวิตของเราเติบโตเห็นชีวิตของเราไม่ได้เหมือนเดิมเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้น ในชีวิตของเรา ผ่าน การที่เราเองได้เชื่อวางใจในพระนามพระเยซูและได้มอบพระนามพระเยซูสู่คนมากมาย ขอให้วันนี้เราเองจะให้พระนามพระเยซู เป็นการอัศจรรย์ฤทธิ์เดชของพระเจ้าเกิดขึ้นในเรา และจะเกิดขึ้นกับผู้อื่นโดยการที่เราจะเป็นคนหนึ่งที่จะมอบ อำนาจในนามของพระเยซูสั่งออกไปให้คนอื่นได้รับความรอดด้วยเช่นเดียวกันพี่น้องครับเมื่อวันนี้เราดำเนินชีวิตโดยฤทธิ์อำนาจของพระเยซู เราจะได้รู้ว่าเราจะได้รับสิ่งที่มากกว่าสิ่งที่เราจะขอ และเราเองนั้นก็จะ ได้รับชีวิตใหม่ได้รับกายใหม่ได้รับสิ่งดี และที่มากนั้นก็คือการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับเรานั้น เราได้มอบพระนามพระเยซูออกไปคนมากมายจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ ของพระเจ้า ผ่านชีวิตของท่านที่กล่าวด้วยความเชื่อว่า เงินและทองเราไม่มี แต่ที่เรามีอยู่ เราจะให้ท่านคือในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรต จงเดินเถิดจงตื่นเถิดจงหายเถิดจงดีเถิด เอเมนเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ เราเชื่อวางใจในพระองค์ และเราขอดำเนินชีวิตอยู่ในฤทธิ์เดชของพระเจ้าขอให้เราจะมีประสบการณ์ตื่นเต้นในวันนี้วันนี้ทั้งวันและวันต่อๆไปเราจะเชื่อวางใจและตื่นเต้นโดยฤทธิ์อำนาจโดยนามของพระเยซูและพระองค์จะทรงเป็นผู้ที่ทรงโปรดกระทำและทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นและถวายเกียรติพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์เราขอบคุณพระองค์ และขอวางใจในพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับพระเจ้าอยู่ด้วยนะครับ